เช็คมาแล้ว
เช็คมาแล้วโรบินสันที่ฉะเชิงเทราเขาบอกว่าไม่ผ่านหนูก็ไม่เคยผ่อนอะไรค่ะ
อะฮะ อ๋อเหรอ
มีผ่อนแอร์หนูก็ส่งมาตลอดจนหมด
อ๋ออ้าว
รถก็ผ่อนมา
แล้วเอาเอาอะไร สิบห้า Pro Max เลยใช่ไหม
ใช่
<chuckles> ผ่านสองวงเงินด้วย <chuckles> ทำไมเออเฮ้ยลูกค้า ลูกค้าจิ้มโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เอา สิบห้า Pro Max ให้ เอามาจาก TikTok เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เห็น TikTok หนูออกกะมาด้วยเนี่ย
เอากะมาด้วยอยู่ <chuckles> โอเค Pro Max แบบไม่เพิ่มเงินนะโอเคเดี๋ยวจัดไฮบริดให้ไม่ต้องจ่ายเลยเออวันนี้รับกลับไปเลือกสีอย่างเดียวโอเคครับไม่เคยผ่อนอะไรเลย
ใช่ค่ะ
เราสงสัยว่าทำไมถึงไม่ผ่าน
ใช่ว่าทำไมเขาบอกว่าไม่ผ่านหรือว่าเงินเดือนเราน้อยหรือเปล่าแล้วเขาก็ไม่บอกเขาบอกแค่เสียบไปเขาบอกว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอะไรเราทำให้เราได้ สิบห้า Pro Max อ่ะไม่ต้องจ่ายด้วยฟรีทุกอย่าง
ก็เลยสงสัย อ้วนขนาดเนี้ย ปะ
หาหาไม่เจอ
ใช่
มันอยู่ในตลาด
หนูหาไม่เจอหนูก็ search ดูวนไปวนมา
คือมันมีไอ้ห้างเนี่ยมันบังแค่นั้นเองมันอยู่มันอยู่มีสองด้านแค่นั้นเอง
ใช่ ค่ะ แต่ว่าหนูก็คุ้นๆนะแต่ก็จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน
เราจอดรถในโรงพักก็เดินมาก็ได้หรือว่าหรือว่าจอดหลังแม่น้ำแล้วเดินมาก็ถามแถวนี้ก็ได้ อยากให้ลูกสงสารลูก <chuckles> จะให้ลูกสิบห้า Pro Max เลย
ใช่ค่ะ
อืม โอเคลูกแม่งกระโดดโลดเต้นแน่นอน <chuckles> สร้างใหม่ Apple ไอ
ค่ะ
ดี พี่ให้แกะเลย
อันไหนอะ
ก็เอาเอาสีอะไรอ่ะ
สีดำ
สีดำนี่สีดำ
แกะยังไงหนูก็ไม่เคย
นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีสีเขียวๆเปิดกล่องอ่าฮะแล้วก็ดึงเลย บนล่างอือฮึ หมุนกลับเลยครับ
หมุนอย่างนี้เหรอพี่
หมุนกลับเลยเออแล้วก็ยกขึ้นมาเลยครับ อันนี้คือ iPhone สิบห้า Pro Max อันนี้ให้ลูกนะตัวเองใช้อะไรก็ได้
ได้หมดค่ะ
เออแต่ลูกต้องนี่ ลูกต้องล้ำฮะ <chuckles> โอเคครับ
ใช่ใช่
ลูกเรียนดีใช่ไหมลูกอายุเท่าไหร่ละ
สิบปวชหนึ่ง
ปวชอ๋อใช้สิบห้า Pro Max มันจะหล่อไปไหนเนี่ยฮะ
หนูหล่อนะ
<chuckles> โอเค เดี๋ยวทำไอดีให้แล้วกันเนาะครับ